ไลน์ของเรานะครับหนุ่มรอนคนนี้นะครับอายุครบ
ค่ะ
26 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าปีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
อืม
ครับการไปเลี้ยงข้าวน้องๆนะครับรวมถึงทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยแหละครับ
ค่ะ
ครบรอบ 26 ปีทั้งทีนะครับแต่ว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้หาสิ่งของอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าคุณรอนเนี่ยนะครับตั้งใจจะเรียนให้จบปริญญาตรีเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัวพร้อมทั้งชวนแฟนคลับมามอบความรักให้กับเด็กๆนะครับที่สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรจังหวัดปทุมธานี เรียกได้ว่านะครับครั้งนี้พิเศษสุดๆเพราะว่าก็ได้ฉลองตรงกับวันเกิดพอดิบพอดีเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าได้เตรียมเอากิจกรรมสนุกๆและอาหารกลางวันมามอบให้กับน้องๆด้วยแหละครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ คือผมตั้งใจว่าทุกปีนะครับถ้าตรงกับวันเกิดเนี่ยก็จะหาที่ที่เราอยากจะมาร่วมทำบุญแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเดี๋ยวจะมีนะครับก็เล่นเกมกับน้องๆสร้างความสนุกสนานกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆครับแล้วก็จะมีเรื่องของรับบริจาคเงินครับตัวเงินก็จะนำมาช่วยเหลือที่ บ้านเด็กหญิงธัญพรเลย
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไงบ้างไหม
ครับ ไม่มีเลยครับยังไม่ได้นึกอะไรเอาไว้คือทุกวันก็เท่ากันหมด เพราะว่าเราอยู่ครอบครัวอยู่กันมาเป็นอย่างนี้ด้วยครับก็อาจจะแบบพิเศษแค่ไปทำบุญแล้วก็รู้กันว่าอ่ะวันนี้เป็นวันเกิดนะอวยพรลูกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากมายเท่าไหร่ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ บางทีอนาคต มันพูดยากนะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดอยู่แล้วครับก็ปีนี้ตั้งใจว่าเรื่องเรียนด้วยให้จบเทอมสุดท้ายแล้วครับ ก็ปีนี้จบแล้วแน่นอนก็ถ้าจบแล้วคงจะมีความสุขเหลือ4ตัวสุดท้ายครับกำลังแบบว่าเนี่ยพยายามมากก็ถือว่าหน้าที่ลูกคนหนึ่งผมก็รู้สึกผมก็ภูมิใจนะเราก็ครบแล้วครับที่เหลือเราก็มีชีวิตอย่างมีความสุข
นอกจากจะมีผลงานละครที่กำลังจะเปิดกล้องและละครเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้รอนยังร่วมหุ้นกับกรีนอัษฎาพรค่ะ ประมาณปลายเดือนมีนาคม หรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นเดือนเมษายนนะคะ ถึงแม้จะมีกรณีตัวอย่างมากมายที่ทำให้เพื่อนรักแตกคอกันเพราะธุรกิจ แต่ว่ารอนก็เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเองแน่นอนค่ะ
ดูจริงไหมเนี่ย อันนี้ตัวที่ช่องสามนะครับคือผมก็คิดว่าไม่มีนะครับนะเพราะว่าก็รู้สึกว่า เราอยู่ด้วยกันมานานอย่างเงี้ยแต่คนก็ทักเยอะเหมือนกันแบบคือผมก็ยังเชื่อมั่นในเรื่องของอะไรหลายอย่างที่เรารู้จักกันมานะครับแต่ผมเชื่อจริงๆว่าไม่น่ามีปัญหามันเป็นแบรนด์แว่นตาครับชื่อว่า Mr. Hood ก็เรารู้สึกว่าเราโตแล้วครับแล้วบางทีเราก็อยากจะหาอะไรเริ่มทำบ้างเงี้ยแล้วอันนี้เป็นแบรนด์ที่คิดกันขึ้นมาเองเลยครับก็คือเราลองดูว่าเฮ้ยเราชอบอะไรกันที่เป็นดูเป็นแบบผู้หญิงกับผู้ชายสามารถจะ present ออกมาได้อะไรเงี้ยก็ทำเองหมดทั้งออกแบบทั้ง production ทั้งโปรโมทเดี๋ยวคงจะได้เห็นกันน่าจะประมาณปลายมีนาต้นเมษาเนี่ยครับเร็วๆนี้แล้ว
ลงทุนไปเยอะไหมคะ
ประมาณหนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เราทำกันเองไงครับก็ยังแบบจับทิศจับทางกันอยู่ลงทุนไปก็เป็น7หลักครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ7หลักแบบโอ้โหอลังการขนาดนั้น
เยอะแค่ไหนแล้วช่วงในปี
ช่วงนี้ก็หลังจากบวชก็ตอนนี้ละครยังไม่เปิดครับก็จะมีเวลาเยอะหน่อยก็รอติดตามผลงานทางหน้าจอกันก็เดี๋ยวจะมีละคร เป็นซีรีส์ครับก็เดี๋ยวจะมีละครเวทีครับ ใช้ชื่อเรื่องว่าธีระราชาเป็นละครเวทีเฉลิมพระเกียรติ
นะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแต่คุณว่าจริงไหมที่เพื่อนที่สนิทกันเนี่ยพอทำธุรกิจร่วมกัน
ใช่ อืม
แล้วพอมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวปุ๊บเนี่ยจะทำให้ความสนิทมันน้อยลงหรือว่าแตกคอกันทะเลาะกัน
ค่ะ คือเอา
คุณเคยทำธุรกิจกับเพื่อนไหม
ก็เคยทำเอาตอนนี้ก็ทำอยู่แต่หมายถึงว่ามันก็พูดจริงนะมันแล้วแต่ว่าแยกแยะออกไหมการทำงานกับเพื่อน
อืม การแบ่งงานกัน
และแบ่งหน้าที่ใช่
แบ่ง position กัน
คือถ้าเกิดสมมติชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหารวมถึงเรื่องของการที่ว่าถ้าเกิดเรามีมันต้องมีอยู่แล้วเวลาทำไม่ต้องว่าพูดถึงเรื่องธุรกิจหรอกแค่ทำงานร่วมกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ทำงานกลุ่มอย่างน้องๆทำอย่างเงี้ยวัยเรียนก็ยังมีบ้างแต่ถ้าเราแยกแยะออกว่าโอเคคุยกันตรงนี้เคลียร์จบปึ้ง
ครับ
แล้วพอหลังเลิกงานปุ๊บเราก็คุยกินข้าวเฮฮาเหมือนเดิมก็โอเคใช่ไหม
อ่ะโอเค
เออ ค่ะ